สวัสดีครับผมพี่น้องพบกับแม็คเตือนชวนกินครับผมมื้อนี้พี่น้องเอ้ย แม็คชวนพี่น้องมากินซอยจุอีกแล้วครับผมนี่ แนวมักอีกแล้วครับซอยจุเนื้อ เนื้อสดตับสดแล้วก็ผ้าขี้ริ้วสดสดเลยครับนี่แก้มกับมะระ ขี้นก หมักลิ้นไหม้ครับบักลิ้นฟ้าบักลิ้นไหม้ครับ ผักกะหล่ำแล้วก็ผักซี่ลาวครับแก้มมื้อนี้ กินกับข้าวเหนียว ใส่กับแก้วบีขมๆนี่โอ้ยซิมเบิ่งแล้วครับพี่น้องขมตายบ่เอาเลี้ยง สุดยอดเลยขอโทษขออภัยพี่น้องที่บ่กินดิบเด้อครับเด้อ นี่ครับ แก้วแบบข้นๆเข้มข้นเลยครับ ใส่ตับก่อนเลยครับคำแรก ตับบางๆ ตับงามแห้งครับพี่น้อง มาเด้อครับเด้อ อื้อหือ อื้อหือ พี่น้อง ขมหวานแซ่บครับ ขมมัน แก้วจักหน่อยแต่ว่าหวานตับ ข้าวเหนียวล้นกล่องเลยขอตั้งไว้ทางนี้เนาะครับเนาะ ใส่กับข้าวเหนียว หนึ่งมาอุ่นอุ่นห่อนอุ่นมันห่อน จูตับเลยคำแรก มาเด้อครับเด้อพี่น้อง กินซอยจุน้ำกันครับ อาหารที่ผมมักที่สุดได้ซอยจุครับผม ลองเนื้อเบิ่งครับพี่น้องพี่โอ้ย เนื้อครับ สามสิบกีบด้วยว่าผักขี้ริ้วอ๋อบัดที่นี่ เนื้อลงไปเสียในแก้วแล้วพี่น้องเอ้ย ขมตายบ่เรื่องนะครับแก้วนี่ ไผบ่กินขมนี่รับรอง ซืนมงกองเลยแหละ นี่ครับอะไรครับเด้อ อืม อืม โอ้ อืม ถึงไหม มักตับแห้งครับตับสดแห้ง อืม ข้าวเหนียวสมซื้อครับผมพี่น้องติดมือขนาดครับ <laughs> สมซื้อข้าวเหนียวอีหลี ใส่ตับกับเนื้อลองมึงดู ซอยมากคือจังเป็นซาซิมิดีแท้ ซาซิมิอีสาน เขาติดมือจักหน่อยเด้อครับพี่น้อง แต่ว่าแซ่บแห้งครับสามสิบกีบ เดี๋ยวใส่กับตับก่อนเด้อครับพี่น้องผมมักตับ เสียห้องไห้กับตับนี่ครับประเภทซอยจุผมมักที่สุด เนื้อนี่ยังมาที่หลังอยู่ครับ สิ้นสันนะ แน่นๆงามๆเลยครับพี่น้องสิ้นสัน คันท่านใดบ่กินดิบก็เอาไปลวกได้เด้อครับนี่ เอาไปลวกก็ได้การเหมือนกันครับใส่ตะไคร้ใส่ใบมะกรูดลงไปสักหน่อย อืม นี่มันได้กล้าสดเจียวบันไดครับ เพราะว่าแต่จำนี่ก็ขมพอแห้งแล้วครับผมพี่น้อง มันสดเข้าไปนี่โอ้ สุดยอดเลยครับดีล้วนๆ ตอนนี้นะ ขอจัดกับเขาก่อนนะครับ มักแห้งนี่ตับ ซอยบางๆงามๆ อืม เนื้อ ตับเบิดแล้วครับเดี๋ยวแต่เนื้อกับอันนี้มันที่นี่ รวมสามอย่างครับบัด ตับ มีเนื้อมีตับมีผักขี้ริ้วรวมกันสามอย่างเลยครับ อืม มีเนื้อมีตับมีผักขี้ริ้วครับพี่น้องมาเด้อครับเด้อพี่น้องที่กินดิบครับ แซ่บนำกันเลยครับ อืม อืม ลมมาเย็นสวยวันนี้ โอ้แซ่บครับผมพี่น้องสุดยอดเลยครับกับเมนูซอยจุมื้อนี้ครับผม ครับสำหรับคลิปนี้แม็คเตือนชวนกินจังใดก็ฝากพี่น้องกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งให้บ่าวแม็กนะเด้อครับเด้อ คลิปหน้าบ่าวแม็คสิเฮ็ดหยังกินขอติดตามเด้อครับพี่น้องมื้อนี้ขอตัวจบคลิป ซอยจุกับ ขี้ริ้ว กับตับไปเพียงเท่านี้ตับเบิดก่อนครับผมพี่น้องตับแซ่บแห้งครับอันนี้ ยังเป็นร่องครับพวกนี้ยังเป็นร่องอยู่ครับผมแซ่บนำกันเด้อครับเด้อพี่น้องบ๊ายบายครับผมขอบคุณทุกการรับชมทุกการติดตามขอบคุณครับผม